ปลาดุกกินนี่ใส่ลงไปโลดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เออเออ เออ โอ้ยโอ้ย ต้มเปื่อยๆแซ่บๆล่ะโรยบักพริกที่เด็ดพี่ ปัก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 เอาไปกินยามใดก็แซ่บยามนั้น สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งนะครับผมพี่น้องเอ้ยบางหันแขนพองเบิด <laughs> อย่าหาเฮ็ดเด้อเขาว่าโอ้ยตายตายตายพี่น้องเอ้ยเมนูปลาดุกถือปลาดุกสู้กลับ <laughs> เกือบเอาชีวิตบ่รอดผมก็นึกว่ามันตายแต่มันยัง ห่วยแสดงว่าเซลล์สมองมันก็ยังแบบยังเต้นดึบๆอยู่ผมคิดว่ามันตายแล้วครับพี่น้องครับผม มาพี่น้องมาแซ่บๆโลดพี่น้องมาครับเอา ต้มเปื่อยๆแซ่บๆล่ะโรยบักพริกที่เด็ดพี่ ปัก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 เอาไปเผ็ดๆโลด นะครับผมพี่น้องมาแซ่บๆกับปังปอนด์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แขนโพ่งแสบเบิดโอ้ย ไอ้อยู่ข้างหลังบ่มีสังกะสี <laughs> มันสั่นได้เข้าโรงพยาบาล <laughs> มาครับผมแซ่บๆกัน โอ้ จำบ่พริก โอ้ หอมผักกระเยง ปลาตัว มาพี่น้อง รูดได้บ่คำละโตนี่ คือส่งเป็นร้อนๆแต่ ผมก็พักไว้แล้วนะพักให้มัน ได้ระยะหนึ่งแล้ว ความร้อนมันก็ยังมีอยู่ ทาก่อน จำแจ่วไปก่อน พี่น้องก็สิว่าคือบ่ถ่ายมันเย็นกว่านี้ก่อนคันเย็นมันบ่แซ่บนะพี่น้องกินร้อนๆนี่แหละเนาะครับเนาะ มา ปลาดุกต้มเปื่อยต้มเป็ดนี่แหละต้มแบบเป็นๆสดๆโลดบ่หั่นพี่น้องแซ่บๆนำกัน อ๋อ เมนูแนวนี้ก็เมนูแซ่บๆผมกินยามใดผมก็รู้สึกดียามนั้นรู้สึกมีความสุขยามนั้นนะว่าเป็นเมนู บ้านนอกบ้านนอกเฮา จ้ำข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวมาจ้ำแจ่วบัดนี้แจ่วพริกป่นนะพี่น้องนะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ปอนใส่เครื่องปรุง3อย่างเด้อพี่น้องเด้อ ปอนใส่ให้บ่เบิดตอนช่วงแรก ปลามันสู้ชีวิตปอนก่อนนะครับผมมันสู้กับ ใส่เกลือ ชูรส บักขามเปียก3อย่างเด้อพี่น้องแค่นั้นพออย่าไปใส่อย่างอื่น ปอนบอกเลยแซ่บแบบบ้านนอกบ้านนอกเลยแซ่บสมนัว บ่ต้องไปใส่อย่างอื่นนะครับ พี่น้องก็กะเอา กะเอาครับพี่น้องต้มหลายพี่น้องก็ใส่เครื่องปรุงปริมาณหลาย ต้มหน่อยๆก็ใส่เครื่องปรุงปริมาณหน่อยแค่นั้นล่ะ เปื่อยๆกำลังพอดี ตัวนี้อาจจะเปื่อยแห้ง ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ แหวเนื้อสเต็กคันเอาเนื้องัวมาแลกเอาอยู่ <laughs> แต่คันไอ้เอาเนื้อสเต็กมาแลกเป็นสเต็กมาแลกปอนบ่เอากินบ่เป็นพวกสเต็ก <laughs> ใส่ยาสีฟัน ไปใส่ยาสีฟันไป แล้วก็ล้างออก โอ้ย ออกหอนวาบวาบ มันเต้นใส่ผมครับผมเนี่ย ตัวนี้ พี่คือลอย หลายคนถาม กินแนวนี้มันบ่เขาไปปักข้อปักใส่บ่ คือกินได้ว่าซั่น มันเป็นกับความเคยชินนะพี่น้องและก้างปลาดุกนี่มันบ่แข็งมันบ่แข็งนะครับผมรูดเข้าไปเบิดนี่คือว่า กับความชินที่เฮากินมาก่อนน่ะล่ะพี่น้อง ตามจริงก็กินเบิดนั่นล่ะแต่ต้องเอาไปทอด ก็คือกินรูดคักรูดแน่เด้ เนี่ยมันมักเนาะคนมันคอเลิกเฮ็ดจังไดล่ะ <laughs> โอ้ยแซ่บ มีแห้ง ประเทศไทยประเทศอุบล ฮ้อนก็จะเป็นฮ้อนคักฮ้อนแน่ ขอจมเนี่ยเถอะ ให้กินเย็นๆอากาศดีๆเนี่ยก็บ่6 ตัว 7 ตัวใส่ผู้เดียวลองเบิ่งจักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย พออยากให้พี่น้องมากินนำกันกับปอนเนี่ย น้องสิว่าแซ่บ ปลาดุก มาเด้อครับขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมนะครับผมขอบคุณจากใจปังปอนเด้อครับพี่น้องเด้อให้แซ่บๆกับปอนเด้อแซ่บมหาศาลนำกันครับ ตัวสุดท้ายสู้ชีวิตอีก บ่อยากออก แซ่บมหาศาลครับผม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เมนูต้มปลาดุกหรือต้มเปื่อย หรือว่าต้มเปรตปลาดุกนั่นล่ะ เอิ้นได้คือกันเบิดนะครับ ต้มส้มๆ หอมผักกะแยงหอมๆ หอมมะขามเปียก แซ่บๆ นำปอนในเวลาช่วงเที่ยงๆ อากาศแดดๆ กินข้าวเหนียว บ้านนอกบ้านนอกเฮาเนาะ เมนูแบบอีสานบ้านเฮา กินยามใดก็แซ่บคือเก่า คนทางไกลทางไกลกันคิดฮอดกับข้าว กะหาเวลากลับมาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เอาปอนขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่คู่สู่คนคือกันเด้อครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ปอนขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ